กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี บอสมืดไม่ใช่ดิอัปเกรดธาตุมืดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลั่นนะครับ อะไรเนี่ย พอดีว่าที่ผมถ่ายเป็นคลิปแรกที่มันไม่มีเสียงเพราะว่าผมเขาเรียกไงอยู่นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่นอกสถานที่เหมือนกันนะ อาจจะเสียงอาจจะแบบว่านั่นหน่อยนะ ที่ผมได้ชิองมานะครับใน ไอ ดี นี้นะอัปเกรดธาตุมืดนะครับ ซึ่งเป็นดีที่แบบว่าเริ่มดวงดีนะ หลังจากที่ผมเกลือบอสมืดไปนะครับ สุ่มไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวได้ ไม่ดิ เกือบสองร้อย เกือบสองร้อย ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบ เกือบสองร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อะ เพราะว่าผม เอ้ย เผลอเกินดิ สองร้อย ประมาณสองร้อยแหละ ไม่ออกนะครับ มันก็ตามนั้นนะนะ ไม่ออกผมก็ไม่ใช้เพชรอะ ผมก็เก็บเพชรยาวไปให้กับเกียร์อัปเกรดธาตุนะครับ ตอนนี้เกียร์ตัวผมมีสี่แล้วไง ผมอยากได้อัปเกรดธาตุนะ ตอนนี้อัปเกรดธาตุผมมีแค่สองชิ้นครับ นั่นก็คือธาตุมืดกับธาตุน้ำนะ โอเค แล้วเราก็อัพ max เลยนะครับ ตัวนี้ที่ผมไปอ่านเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าระยะยืนมัน สี่ร้อยแปดสิบ จุด แล้วก็ damage เนี่ยคือเวอร์วังอลังการมากนะครับ ต้องรอใช้งานจริงนะ ว่าจะเหมือนกับที่ผมคิดหรือเปล่านะ คืออ่านแค่ skill ไม่ได้หรอกครับของพวกนี้นะ มันต้องลองไป test ด้วยนะ นี่ผมน่าจะกบน่าจะพอนะ เพราะว่าผมแบบฟาร์มค่อนข้างเยอะอะ กบฟ้าผมน่าจะพอนะ ถ้าผมไม่ได้ใช้เลย เฮ้ย ไม่พอฮะ สักครู่นะ อีกสองตัวหาจากไหนดีวะอืม เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อน อีกสองตัว อ๋อ ผมรู้ละ เฮ้ย กาชาแต้มกาชาผมพอไหมเนี่ย หอคอยผมเล่นไปแล้ววันนี้ เศษหลักเล่นไปแล้ว ผมไปดูเศษหลักดิ น่าจะมีกบฟ้าอยู่ปะ หรือว่าไม่มีแล้ววะ เออ หรือไม่ก็ใช้ไม่เอาไม่เอาเพชรลีอ๋อ ผมรู้ละ โห แต่มันก็เปลืองอ่ะ ถ้าผมไปห้องทดลองอ่ะ มันก็จะเปลือง เพราะผมต้องเอากบไปย่อยเพื่อเอาไปแลกกบฟ้าไง ซึ่งมันแลกกบม่วงคุ้มกว่า โห แล้วขออภัยด้วยเซิร์ฟมันหน่วงหน่วงด้วยนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจเกมแหละ เพราะว่าตอนนี้คนเล่นก็เยอะนะ มันก็เลยจะช้าหน่อยนะครับ ดูดิ หมุนอะ ที่ผมทำ hyper ได้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมทำเสร็จแล้วละกันนะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ การโยกเกียร์แล้วก็ไปหากบนะครับ แต่มันหาไม่เจอนะ มันหา ไม่ใช่หาไม่เจอหรอก มันหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็ ขี้เกียจหมุนนะ ตอนนี้คือมันหมุนมากทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตอนนี้คือโคตรหมุนนะ เดี๋ยวเราดู กด stat หลักอะยังหมุนเลยนะครับ ดูดิ เนี่ย คือมันเข้าโหมดไหนมันก็หมุนนะทุกคน แล้วผมก็เลยเออขี้เกียจกดหาแล้ว ผมก็เลยเออรีบทำเลยแล้วกัน อยากรู้เฉยๆว่า ความกว้างความลึกของ skill สองมันเท่าไหร่ เพราะว่า skill สองเป็นจุดขายของน้องเลยนะครับ ที่จริงผมงงเหมือนกันว่าทำไมไอตัวพี่ชายมันกลายเป็นตัวฟรีวะที่ผมดูในเรื่องพี่ชายมันโหดจัดเลยไม่ใช่หรอ ไอพี่ชายมัน หนึ่งห้ายกตี้ได้อะ แล้วทำไมมันกลายเป็นตัวฟรีวะกูงงว่ะ ในเรื่องมันโหดนะ แต่ทำไมในเกมมันเอามาเป็นตัวฟรีวะ ในเรื่องมันโหดนะทุกคน ใครใครที่เคยไปดูอะไอเรื่องเนี้ย ไอพี่ชายมัน ขนาดไอพี่น้องมันรุมกันสี่ห้าคนยังไม่ไหวเลย มีปั๊บหน้าป้อมนะครับ ผมแอบไล่ skill ช้าอยู่เนี่ย ไหนดูที่ข้ามไหมเฮ้ยข้ามอยู่ เฮ้ยมีข้ามด้วย แต่มันต้องดันระยะมาป้ามันถึงข้ามอ่ะ นี่ข้าม ลึกนะเนี่ย แต่มันยังไม่ใช่ hyper นะ มันเลยยังไม่ค่อยแรง เฮ้ย ไกลนะ ลึกด้วย ทำเป็นเล่นทุกคน ผมไม่รู้ว่าโค้ดเกียร์มันเขียนมาเท่าไหร่นะ แต่ผมว่าตัวนี้มีข้ามอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันข้ามเหมือนดารุมะหรือเปล่า ที่มันต้องแบบมีคนมาดันระยะเข้ามามันถึงจะข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมให้ดูทางด้านของเกียร์ก่อนนะนะ ใส่นี่นะครับ เลือด ที่จริงช่องกลางผมจะเปลี่ยนเป็นรองเท้านะ แต่ว่าไว้ก่อนนั่น ตัวนี้มีรถแร่ด้วย แต่ว่า ที่จริงถ้าช่องหน้าใส่เป็นเลือดแล้วใส่เป็นรองเท้าก็โอเคนะ ผมว่า แต่ผมรีหาเวทไม่เจอนะ จริงๆผมอยากได้เวทนะ เนี่ยไอเคียวอิจิเนี่ยมันโหดนะทุกคน ในเรื่องอะ ในเรื่องมันโหดนะ แต่ทำไมในมันในเกมมันกลายเป็นอย่างนี้วะ ที่จริงผมว่าเอามาแทนไอชิองยังได้นะ ตัวเคียวอิจิโร่เนี่ยมันโหดมากนะ ในเรื่องอะ ใครที่ไปดูตอนแรกก็ได้ทุกคน ตอนแรกไอพี่น้องมันรุมมันห้าห้าคนอะ สี่ห้าคนวะ เออ รุมยังเอาไม่ลงอะ ห้าคนอะ หกคน ไม่รู้กี่คนอะ แต่รุมเอาพี่ชายไม่อยู่อะ ผมก็เลยงงอยู่ว่าทำไมมัน มันกลายเป็นอย่างนี้ได้วะ งงว่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมที ทำไมพี่ชายไม่ได้ ไม่ได้เป็นตัวคู่เทพวะ ยังงงว่ะ ตัวอย่างโหด มา โหเทสในทีพีว่ะ แต่ถ้าผมขาดกบอีกแค่สองตัวเองอะ รออันนี้ตอนสี่ทุ่มยังไงก็ได้นะครับ ผมได้แม็ก แน่นอนอะ โอ้ยโดนสถานะไม่ได้ใช้ skill ใช้แล้ว เฮ้ยนี่ไง มันออกมาแล้ว โอ้ เออแต่มีชะงักด้วยนี่หว่า เออ ไอตัวนี้มีชะงักด้วย ระยะยืนสี่ร้อยแปดสิบจุดนะครับ skill สองฉันไม่ชะงักนะ โอ้โห เหลืองเลยว่ะ ตอนแรก โอ้ โอ้ แต่เมื่อกี้ตันแม่นอยู่นะ โอ้ แต่ทีมห่างชั้นกันเกินว่ะ โอ้ ไม่ไหวว่ะ โอ้ เขาการบินตัวเดียวเขาอยู่เลยว่ะ ผมยังไม่มีนาฬิกา ถ้าผมมีนาฬิกานะ ขอแค่นาฬิกา ลองอินอีกประมาณ ยี่สิบเก้า วันนะ ผมจะได้นาฬิกาละ ไม่ใช่หูฟังดิ ไม่ใช่นาฬิกา หูฟัง หูฟังเรียวนาด อื้อหือ ดูดิ แม็กยกตีเลยอะ แอล ด้วยอะ แต่ถามว่าผมยั่นไหม ผมก็บอกเคยยั่นนะครับ เดี๋ยวถ้าผมใส่รองเท้าน่าจะปล่อยตัวง่ายกว่านี้นะ แต่ผมใส่รองเท้าเป็นรองเท้าเรียวนาดได้แหละ เนี่ยมันหมุนเต้ว่ะทุกคนดูดิ เซิร์ฟมันหน่วงมากนะทุกคนตอนเนี้ย ใครที่หน่วงก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะ ใครที่ไม่หน่วงก็บอกผมด้วยนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเป็นยังไงนะ นี่มันไม่ใช่เป็นที่ผมนะเว้ย เน็ตผมมันก็ดีนะเว้ย ดู YouTube ไม่สะดุดอะ เล่นเกมอื่นก็ไม่เป็นอะ นี่มีแต่ Line Ranger นี่แหละที่หมุนติ้วอะ งงว่ะ นี่ปกติวันนี้วันหยุดนะ ไม่ใช่วันศุกร์นะเนี่ย ปกติคนน่าจะแบบเล่นน้อยปะ แล้วทำไมมันดันระยะมันง่ายจังวะ ผมไม่มีตัวกินระยะเลยอะ เฮ้ยไงมาชะงักนะทุกคนดูดิ โอ้ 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 มันดันระยะมาง่ายจังวะ วันนี้ขนาดมี buff รถแรกแล้วเนี่ยยังเก้าร้อยเลยเหรอ นี่โอ้โหดูมันชะงักดิ โอ้โห นี่มัน stun เถื่อนไป นี่มัน stun โคตรเถื่อนเลยอะ แต่ว่าตัวชนผมไม่มีตัวกินระยะแหละถ้ามันได้เล่นระยะเนี่ยผมว่าเถื่อนอยู่นะ เนี่ย stun แบบเวอร์จัดอะ โหไม่อยากไปสู้ตัวบินเนาะ อืม โอ้โหอัปเกรดธาตุด้วยเหรอ โอ้โห คุณมาอยู่ลีกนี้ได้ยังไงครับเนี่ย อยากจะทราบสักนิดนึงไม่ได้อยู่ได้อยู่ ไหวไหววัดเลยวัดเลย ไปบินดุผมเวลสองร้อยนะทุกคนผมใกล้ละใกล้ความจริงเข้าขึ้นทุกทีนะครับ โอ้โห อยากได้ตัวกินระยะแฮะไม่มี buff เคลื่อนที่ด้วยทีมผม ที่เอาโมโนดิยามา buff เคลื่อนที่ก่อนก็ได้เนี่ย ลั่นนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ย โหดูดีคิดสภาพถ้ามีอัปเกรดธาตุอีกอะ แค่ยิงยิงโคตรแรงแถมชะงักอีกอะผมว่าให้ดีกว่าเมโกมินอีกนะแต่เมโกมินมันมีอยู่ห้าวิไง นี่ไงประเด็นเลย เรื่องมันก็อย่างนี้แหละเผมว่ารอบแรกอะแพ้เพราะว่าดันระยะไม่ได้แน่เลย มันไม่มีตัวกินระยะให้น้องได้แบบเล่นอะ นี่โกงนะเนี่ยตัวเนี้ย ตัวใหม่โกงหมดอะ <laughs> แต่แต่ไอ้นี่ <laughs> ไอ้โคลาโบนั้นมันแบบ ไอ้โคลาโบอะไรนะ เหลืองอะไอ้โคลาโบเหลืองอะ ไม่ค่อยโหดอะ มันมีอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะโหดแหละ เมียก็ขายไม่ได้นะ แต่มันก็มีส่วนใหญ่ที่ไม่โหดด้วยผมก็งงกับเกมเหมือนกันนะ บางรอบจะขายเกียร์ก็ทำตัวมากากากเลย ไม่ได้กากหรอกมันแบบว่า เขาเรียกว่าไงตัวมันธรรมดาไปอะดิ โอ้โห คุณเป็นใครครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหทับผมยืนไม่ได้เลยว่ะทุกคน ออกมาพับตาย <laughs> ออกมาพับตาย อะไรอ่ะ โอ้คุณลั่นเลยเหรอโอ้ยากว่ะ ผมว่าถ้าแม็กได้ลุ้นนะเนี่ย ถ้าถ้าถ้าแม็กแล้วก็เป็นเก้าดาว ที่ hyper max ก็ลั่นแล้วนะเนี่ย ผมทำทำ hyper อะ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปโยกรองเท้าอีก ไม่น่า work แต่รองเท้าเรียวนาด เออให้มันถึกๆแล้วก็มา stun ก็ได้ทุกคนไม่ต้องหวังพึ่ง damage ก็ได้แต่เอาจริงตัวเลขตัวคูณมันโคตรเยอะเลยนะทุกคนสี่สิบกว่าเท่าอ่ะ ล่า hyper อ่ะ โอ้โห เอาเว้ยเว้ยบินดุแบกเว้ย เออ ป้อมผมจะแตก เกือบเหลือง รองเท้าด่วนเลยว่ะรองเท้าต้องเข้าด่วนเลยว่ะรองเท้าอีกเมฆอะไม่ใช่รองเท้าอันเนี้ยโอ้โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ นึกว่าจะเหลืองแล้ว โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมไปโยกเกียร์อีกรอบนะครับ อันนี้ต้องเป็นรองเท้าเดียวนะนะไม่ไหวนะครับแร่เยอะเกินนะครับ นี่ ดูสิ ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด ไม่มีค่าสวยๆอ๋อนี่ไงเดี๋ยวผมไปโยกจากไอ้นี่แล้วกันนะโอเคทุกคนแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับสวัสดีครับผม